นี่ค่ะ รถที่เราเดินทางไปใน ไม่ใช่ในวาชา มาไซมารา Migration Thailand
No, Thailand.
ที่ว่ามันมืดมากเลยอ่ะ มันมืด เมื่อกี้ใส่ไปเท่าไหร่อ่ะ เอาให้นางเนี่ยให้นางยืมสักร้อยมีไหม Very nice.
The price is good.
Really?
Good price, yeah.
You make?
Yes, it's a hardware. No machine.
Oh.
Yeah.
You the owner?
The community shop.
Oh.
No people from Tiger. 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 Tiger.
โอเค Hotel
แซวผู้บ่าวก่อนแม่แม่ปูแล้วก็สิแซวผู้บ่าวไทย
เอ้ย อันนี้ก็ยังหรูเลยเว้ย โรงแรมเนี้ย
อุ้ยน่ะตีเขาอีกตีลา
อย่ามาชูมาไหมจ๊ะ ชูมา ชูมา
ห้าดาวนะคะ
ช้อปปิ้งไหม ใครจะช้อปปิ้ง
อุ้ยดูดิ เนี่ยถ้าเราลงไปนะโดนลุมแน่เลยเนี่ย
มือมาตาตู้เพียบ ฮัลโหล
ไม่เห็น
How are you tomorrow?
เหมือนในเมืองเลยเนี่ย
ก็ในเมืองนั่นแหละ
เอาเหรอ
ก็คล้ายๆบ้านเราอยู่นะ
เออ ดูคึกคืนดิเนาะ
แต่ถ้าเมื่อก่อนเนี่ยคือ
เมื่อก่อนมันไม่ใช่อย่างนี้
หนีเลยเราอ่ะเขามากับเพื่อนเขาต้องหลายคนเขาเป๊ะภาษาอังกฤษกันทางงานแม่งไม่ถามไอ้เหี้ย
เออมีมีแต่ไฮโซทั้งนั้นเลย
เขาก็คงไม่กล้าถาม
พี่วะ เนี่ยถ้ากระจกกูเปิดได้นะมึง
จะแซว
กูติ
เจริญเลย
วัวตัวนั้นน่ะเหรอ
เซลวัวเซลควายก็เอาเลยเด้อ
เจ๊ไปเปล่า เจ๊สวยนะเมื่อกี้นะ
เออ เขาบอกมึงเกรียนจังเลยนะ มึงเกรียนจังเลยนะ
เอามึงแซวได้เลย
เดี๋ยวเนี่ยกระจกมันเปิดไม่ได้พยายามลุงมีตังค์ได้ตั้งเยอะเนี่ยเปลี่ยนกระจกบ้างนะ
ลุงบอกไม่ใช่รถกู รถเขา
รถเขา
โอ้ย welcome to my hotel you see แม่งเขียนว่าอะไรวะไม่ได้ใส่แว่นมองไม่เห็น
โอ้
วันนั้นเขามีตลาดนัดตรงเนี้ยมาใส่
มันก็มีเป็นวันๆแหละเนาะก็เหมือน
เขาขายวัวขายควายขาย อะไรไม่รู้
เอาซื้อไปนี่มั้งซื้อไปลงเชือดมั้ง
สงสารน่ะ ซื้อไปเป็นยามาชูมาหมดแล้ว
กินไหมล่ะ
กินอยู่ แต่เป็นๆไม่กินสงสารมัน
ถามกินไหมกิน
มันตายแล้วถึงกินน่ะ
รถเสียสตาร์ทไม่ติด ต้องใช้น้ำมันแต่
เฮ้ย
บอกใครอ่ะ
เฮ้ยทำไมขนมันเป็นอย่างนั้นนะดูดิ
ไม่อาบน้ำมันจะเดือดนี้เลย
แพะ
ไม่อันหวาน
แกะเด้อ กินอะไรก็ได้นี่วะ
ไม่อาบน้ำเนี่ย
มันร้องงี้ป่ะวะแม่
ฮัลโหล
มันร้องยังไงอ่ะ
แพะหรือแกะวะเนี่ย
แม่
ฮัลโหล
มึงก็ไปหาดูอะไรอย่างนั้นนะเนาะ
เป็นยังเอง